และตอนนี้ก็มาถึงการอัดเสียงเพลงแรกในชีวิตในอัลบั้มพิเศษของ แปด คนสุดท้ายจาก The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี หก ซึ่งก็เป็นคิวของโตโน่ครับ
ที่ฉันยังหวั่นใจ ก็เพราะมันไม่มีอะไรลงตัวเลยสักอย่าง ชีวิตของฉันที่เป็นอยู่ก็ดูยังไกลและหนักเหลือเกิน กับเธอที่ต้องร่วมเดิน ต้องมาเผชิญความเป็นจริงที่ไม่สวยงามเธอเป็นเหมือนแสงดาวที่ฉันพร่างพราวและสดใส แต่ฉันมีแค่ใจ ที่แม้ทุ่มเทเท่าไรก็ยังไม่คู่ควรมันไม่ใช่รักในนิยาย คอยเตือนตัวเองเข้าไว้ให้รับความจริงถ้ามันต้องสิ้นสุดทุกสิ่ง แค่อยากให้รู้ที่จริงรักเธอมากแค่ไหนเพราะฉันมันไม่ใช่เจ้าชาย แค่สุขที่พอหล่อเลี้ยงใจเธอไปวันวันเธอเจอคนในฝันเมื่อไร ไม่ต้องทนลำบากใจจะไปก็ไม่ว่ากันอยากบอกว่าฉันเข้าใจ
ใช้วิธีนี้ได้นะครับ เวลาอยู่ว่างๆก็คือแบบว่า เวลาเราติดท่อนไหนอ่ะเราแม่นในจังหวะแล้วร้องไปกับมันด้วยด้วยปากเปล่า แต่ว่าเราฟังกับเพลงให้คล่องก่อนว่าคีย์เขาอย่างนี้แน่ๆแล้วหรือเปล่า แล้ว
ครับ
มาซ้อมเดียวๆแต่แยกมาท่อนเดียวก็พอ เพราะว่า มันจะทำให้เรามั่นใจขึ้นในท่อนนั้น ไม่งั้นถ้าเกิดเราซ้อมตั้งแต่แรกตลอดเราจะติดอยู่ตรงนี้ตลอด
ครับ
แล้วเดี๋ยวพี่ซ้อมนี้ให้อีกอันนะอะไรนะ ไม่ต้องทนลำบาก
ใช่ครับเนี่ยไม่ได้
แต่เจอคนในฝันเมื่อไหร่ ไม่ต้องทนไม่ เอาเบาๆก่อนนะครับยังไม่ต้องตะโกน ไม่
ไม่
ต้อง
ต้อง
ทน
ทน
ไม่ถึงไม่เป็นไรนิดเดียวเอง ไม่ต้องทน
ไม่ต้องทน
อืมเรากระซิบกว่านี้จะถึง ไม่ต้องทน
ไม่ต้องทน
ถึงละ อันนี้แค่รู้ก่อนว่าคีย์นี้นะครับ เดี๋ยวเวลาร้องจริงเราตะโกนนั่นแหละ
ครับ
แต่นี้เราให้หัวเราจำคีย์ก่อน
ความรักของเราที่เป็นอยู่ไม่รู้จะไปได้นานแค่ไหน ที่ฉันยังหวั่นใจ ก็เพราะมันไม่มีอะไรลงตัวเลยสักอย่าง
ผมชอบหมดครับ
ชีวิตของฉันที่เป็น
คือผมพยายามดูแล้วครับ <laughs> ว่า ว่ามีบรรทัดไหนที่ผมชอบ แต่ว่า คือตั้งแต่เริ่มเพลงมาไปจนจบเพลง คือมันมันมีที่มาที่ไปหมดเลย แล้วก็มันมีความหมายหมดเลยครับ คือหมายความว่าทุกบรรทัดมันไม่มีบรรทัดไหนที่ผมร้องออกมาแล้วให้มันรู้สึกว่ามันเป็นเมโลดี้แล้วร้องให้มันเพราะ แต่ว่าทุกบรรทัด
ที่ฉันพร่างพราว
มันเห็นภาพ
ใสแต่ฉันมีแค่ใจที่แม้ทุ่มเทเท่าไรก็ยังไม่คู่ควรมันไม่ใช่รักในนิยาย
เนื้อหาเกี่ยวกับก็เกี่ยวกับความรักครับของของผู้ชายคนหนึ่งที่รักผู้หญิงคนหนึ่งแต่ว่าแต่ว่าชีวิตของผู้หญิงกับผู้ชายคนนี้เขาต่างกัน
แค่ไหนเพราะฉันมันไม่ใช่เจ้าชายแค่สุขที่พอหล่อเลี้ยงใจเธอไปวันวันเธอเจอคนในฝันเมื่อไรไม่ต้องทนลำบากใจจะไปก็ไม่ว่ากันอยากบอกว่าฉันเข้าใจ
มันไม่ใช่รักในนิยาย
มันไม่ใช่รักในนิยาย
อันนี้อ่อนไปนิดนึงมันไม่ใช่รักในนิยาย
มันไม่ใช่รักในนี้มันไม่ใช่รักในนิยาย
รักลงสั้นกว่านี้นะครับก็จะได้ช่วยด้วยมันไม่ใช่รักในนิยาย
มันไม่ใช่รักในนิยาย
ลองดูนะครับ
ที่สำคัญมากกว่านั้นคืออยากได้ feel มากที่สุด
ครับ
นะครับ feel มากที่สุด อย่าอั้นเราเราอย่างที่บอกปล่อยไปเลยแล้วคนฟังเขาต้องเชื่อว่าเราพูดจริงๆอันนี้เราเหมือนเราเราพูดจริงหรือเปล่าว่าเราก็กักอยู่ฮะพูดออกมาให้มันจริงครับนะโอเค
อ้ออีกอย่างหนึ่งคือในเพลงเนี้ยเขาหล่อคือประมาณเขาจนแต่เขาหล่อเลยก็คือเราคิดว่าเขาหล่อแบบในหนังที่เป็นอะไรที่มันเท่อะ
ผู้หญิงค่าใครจะแตะผู้หญิงค่าใครจะแตะ
อินไปเลยครับอินอินอินไปเลยใช่ผู้หญิงข้างกันแต่
<laughs> แมนโคตรอ่ะแบบแมนโคตรเออ
คือ แมนโคตรแต่หล่อหล่อแบบนั้นนะไม่ใช่หล่อสำอางนะหล่อ
เออเซอร์หรอเซอร์เซอร์
ความรักของเราอินไปเลยครับเล่นบทเล่นละครไปเลยไม่ต้องกังวลครับเสียงพอนะที่จริงพี่ดูแล้วเสียงพอเลยนะพอเลยแหละแต่ว่าวิธีวิธีแค่นั้นเองแต่ตอนนี้ไม่ต้องกังวลเพราะว่าพี่เสียงพอเสียงดีเลยล่ะ
อ่า พอเลย ครับ
โอเคครับเต็มที่เลยครับ
เห็นด้วย
ยากครับ คือผมก็ไม่เคยไม่เคยเข้าห้องอัดอะครับ เคยเข้าก็คือครั้งหนึ่งคือเพลงเพื่อดาวครับ แต่ว่าครั้งนี้คือรู้สึกดีกว่า เพราะว่า ผมรู้สึกว่าผมได้ร้องในในแบบของผมด้วยครับอืมผมรู้สึกว่า คือหนึ่งผมชอบเพลงอยู่แล้วนะครับผมชอบเพลงมากแล้วก็ได้เจอกับพี่พี่โปรดิวเซอร์แล้วก็พี่คนที่เขาแต่งเพลงอะไรเงี้ยมันยิ่งทำให้รู้สึกเอ่อรู้สึกดีอืมคือพอได้คุยแล้วได้ได้ลองร้องได้อะไรเงี้ยคือรู้สึกว่ามีความสุขมากครับที่ได้ได้มามาอัดเสียงวันนี้ครับอืมแล้วก็ได้ร้องเพลงนี้ผมคิดว่ามันเป็นเพลงที่มีความหมายดีมากนะครับแล้วก็เรื่องของ sound ดนตรีหรือว่าอะไรอย่างนี้ผมว่ามันไม่เหมือนคนอื่นนะครับอืมมันรู้มันแปลกดีครับแล้วพอมีความรู้สึกว่านี่คือเพลงของผมพอได้มาคุยกับพี่เขาได้อะไรก็ยิ่งทำให้ผมผมมีสิทธิ์ที่จะแบบร้องในแบบของผมหรือว่าในความคิดของผมว่าเนื้อตรงนี้หรือว่าความหมายตรงนี้ผมจะสื่อออกมายังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากบอกว่าฉันเข้าใจ
คือให้ผมร้องกี่รอบกี่รอบไม่ลองหลายๆอย่างมันก็มีความสุขครับเพราะว่ามันเป็นเพลงแรกในชีวิตผมจะให้ผมร้องสามวันผมก็จะร้องอยู่ในนั้นนะครับอืมผมก็อยากจะทำให้มันออกมา <laughs> ออกมาดีที่สุดครับอืม
มันไม่ใช่รักในนิยายคอยเตือนตัวเองเอาไว้ให้รับความจริงถ้าหากมันต้องสิ้นสุดทุกสิ่งแค่อยากให้รู้ที่จริงรักเธอมากแค่ไหน
ชอบมากครับอืมผมผมภูมิใจมากที่ที่ได้ร้องเพลงนี้แล้วก็มีเพลงนี้เป็นเพลงแรกในชีวิตครับครับ
คนในฝันเมื่อไรไม่ต้องทนลำบากใจจะไปก็ไม่ว่ากันอยากบอกว่าฉันเข้าใจ อีกนานไหมเธอจะทำใจได้หรือเปล่า